ไม่งั้นจะ1ถุงเท่านั้นนะคะ1ถุงเท่านั้นถ้าใครมารับแทนเพื่อนให้เอาบัตรประชาชนของเพื่อนให้เอาบัตรประชาชนของเพื่อนบอกคนที่เอาถุงยังชีพ นะ ไป ได้แล้วรบกวนเอาถุงมาตั้งไว้ด้านหน้าด้วยนะที่สวยๆ ประชาธิปัตย์เนาะด้วยนะนิสิตนะคะก็โดยการประสานงานพรรคประชาธิปัตย์เนาะเลขาอบตชื่อคุณนิพัฒน์นะคะอุดมอักษรนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่นึกถึงอสมเอาถุงยางชีพอสมของเขตเทศบาลนคร พร้อมหรือยังเอ่ย ไม่เกินอยู่แล้ว
วันนี้ก็ 88 ท่านก็ขอขอบคุณส่วนมากก็จะรู้จักกันนะ พี่นา พี่หนูนาพี่หลวยโอเค
เป็นตัวแทนเขต1นะคะ ยังไม่ได้ ฮะอสมจ๋า ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเชิญอสมลุกขึ้นค่ะ ก็ ในโอกาสนี้นะคะแทน
เรียนศรีนครท่านก็ได้ฝากงบประมาณมาทำ สนามบาสนะครับ คนแรกนะครับคนแรกเลขาคนแรกที่เอางบประมาณมาลงที่หาดใหญ่ได้หลายเรื่องนะครับที่ท่านกำลังจะทำอยู่ เรื่องการเมืองตั้งไว้ก่อน เราจะไม่เป็นของคนในจังหวัดสงขลา เป็นพี่น้องของเทศบาลนครหาดใหญ่ ว่าอสมทุกท่านก็ต้องทำกิจกรรมนะครับ เราจะเดินไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งให้ วันนี้ไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ก็มีเสียงตึงและมีอีกหลายที่นะครับผมมองว่าตรงเนี้ยเขาเป็นบุคลากรด่านหน้าตรงนี้สำคัญผมก็ให้ตั้งแต่เมื่อเดือนเมษาที่แล้วนะครับในนามของสมาคม SME จังหวัดสงขลานะครับแล้วเราก็ทำอีกหลายอย่างนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาเมืองหาดใหญ่นะครับก็ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็คืองานที่เราจะเตรียมการเอาไว้ในอนาคตนะครับหลังจากโควิดนี้นะครับ อีกหน้าที่หนึ่งนะครับ รู้สึกจะหลายหน้าที่ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือนายกสโมสรไลออนหาดใหญ่นะครับเอาเป็น3ตำแหน่งนี้ก็พอ มันมีอีกเยอะนะครับ ก็3ตำแหน่งนี้สโมสรไลออนหาดใหญ่ หน้าที่หลักก็คือองค์กรการกุศลนะครับอยู่ในสโมสรไม่มีคำว่าได้เงินมีแต่จ่ายเงินช่วยเหลือชาวบ้านนะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลา เราช่วยเหลือชาวบ้าน ทั้งประเทศนะครับที่ไหนมีงานมีกิจกรรมเราก็จะไปช่วยนะครับเป็นองค์กรการกุศลระดับโลกนะครับ ศูนย์ใหญ่อยู่ที่อเมริกานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนผลักดันส่วนหนึ่งที่ทำให้เมืองเราขับเคลื่อนได้เพราะว่าเราเชื่อมโยงไปตั้งแต่ มาเลเซียสิงคโปร์นะครับแม้กระทั่งจีนหรือทั่วโลกนะครับตรงนี้เราก็จะจัดกิจกรรมมาร่วมในอำเภอหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาเราอยู่บ่อยๆนะครับตรงนี้คือหน้าที่ตำแหน่งที่ดูแลด้านสังคมนะครับ ก็ที่ผมชื่นชมอสม.นะครับเพราะผมอยู่องค์กรการกุศลอยู่แล้วนะครับเห็นหน้าพี่ๆกับหน้าผมนะครับ ก็เรามีแต่สิ่งดีๆให้กับชาวบ้านนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่เสียสละเสีย บางท่านก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทองเพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ผมมาเป็นตัวแทน ของพรรคประชาธิปัตย์ ในนามมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสรีปราโมชซึ่งท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ท่านเป็นประธานนะครับและด้วยความห่วงใยจาก ท่านมท.2ท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับซึ่งท่านเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเป็นอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอสม.นะครับซึ่งท่าน เห็นว่าพี่น้องอสม.เป็นบุคลากรผู้ให้บริการด่านหน้า ท่าน ผลักดันท่านอสม.จะต้องไปเจอกับโควิดต้องไปเจอกับสิ่งเลวร้าย ตลอดนะครับจริงๆเนี่ยเราก็มอบทางพรรคก็มอบอุปกรณ์ให้กับ โรงพยาบาลรพสต.นะครับซึ่งท่านก็เอามาแจกจ่ายให้กับพี่น้องอสม.อยู่แล้วตรงนี้เราก็ทำอยู่เยอะแล้วนะครับแต่วันนี้ ทางพรรคทางมูลนิธินะครับก็มามอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องอสม.นะครับให้กับพวกเรานะครับถือว่าทางพรรคยังเป็นห่วงพวกท่านนะครับเป็นห่วงพวกท่านตลอดนะครับซึ่ง ท่านก็กล่าวว่าถ้ามีปัญหาอยากจะทำอะไร อยากจะ ส่งเสริมด้านไหนหรือขาดอุปกรณ์อะไรทำเรื่องกันเข้ามานะครับหนึ่งผมในนามของเลขานุการนายกอบจ.อาจจะช่วยพวกท่านได้นะครับขออุปกรณ์นู่นนี่นั่นขอฝึกอบรมนะครับ จริงๆอบจ.กับอสม.เนี่ยก็เชื่อมโยงกันอยู่ ก็ได้ข่าวว่ามีการอบรมเป็นอสม.ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ยังไงตรงนี้ผมก็ฝากด้วยนะครับ ก็ขอ